และก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ไม่ได้ถ่ายอะไร วันนี้ไม่ได้ไปไหนเลยนะฮะเพราะว่าเมื่อวานก็ไปมาทั่วละ โอ้เพราะว่าวันนี้ ก็ถ่ายวิดีโอไปละเริ่มกลับมาถ่ายแล้วนะถ่าย WarioWare ถ่าย Mario Wonder ไปละ แต่ วันพรุ่งนี้ก็ยังอัพโหลดไม่ได้นะเพราะว่าตัดต่อยังไม่เสร็จเลยอะ โอ้ยเนี่ยก็เห็นอยู่ใช่ไหมพระอาทิตย์ขึ้นแล้วนี่มันไม่ใช่ตอนเช้านะครับนี่นี่มันไม่ใช่ตอนเช้าของวันที่เอ่อสิบห้านะครับนี่ตอนเช้าของวันที่สิบหกนะฮะ <laughs> ผมผมนั่งตัดต่ออยู่ไม่มีปัญหานิดหน่อยก็เลยต้องตัดใหม่นะครับต้องทำไฟล์ทำมีอะไรใหม่มันก็เลย โอ้ก็เลยเล่นกูซะเช้าเลยแล้วก็ยังไม่เสร็จเลยกูไม่ไหวแล้วกูกูต้องนอนแล้วนะเออ ก็พรุ่งนี้ยังอัพไม่ได้เดี๋ยว อัพมาลืนนี้นะไม่ใช่เดี๋ยววันที่สิบเจ็ดแล้วกันเออก็วันนี้ก็ขอวันนี้ก็ขอหยุดอีกหนึ่งวันนะฮะกูเหนื่อยจริงตอนนี้กูไม่ไหวแล้วเฮียเออกูไปนอนแล้วกันนะนั่นแหละเออกูไปนอนละก็ให้ไปเจอกันพรุ่งนี้สวัสดีครับ ว้าว
สวัสดีฮะ วันนี้วันพฤหัสบดีที่ สิบห้า พฤศจิกายนนะฮะเอ่อสงสัยกูง่วงมากซะจนกูลืมพูดไปเลยนะวันอะไร แต่ว่านี่เดี๋ยวกูไหนๆก็ถ่ายสั้นๆแล้ว เอารูปที่กูถ่ายตอนเอ่อช่วงรับปริญญาอะไรนี้มาโชว์ให้ดูเลยก็ดีกว่านะฮะ นี่มันเดี๋ยวที่กูถ่ายกับพวกแทนนะฮะ อันนี้วันซ้อมเร็กนะฮะ ก็เอ่อนี่ไง <laughs> มีแต่กูคนเดียวที่ไม่ได้ใส่ไอ้ชุดรับปริญญานะฮะ แต่คนอื่นใส่กันหมดแต่ว่ากูคนเดียวที่ไม่ได้รับนะฮะ แต่นั่นแหละ เออ ก็แบบมีเพื่อนอะไรอยู่มากมายนะ ถ่ายรูปไป อันนี้ถ่ายกับแทนกับหลิวนะฮะ ก็นั่นแหละ ก็ มันก็เป็นบรรยากาศที่ดีนะ แต่ก็เป็นแปลกๆอยู่ที่กูไม่ได้รับด้วย แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวอีกปีหนึ่งเดี๋ยวกูก็ได้รับแล้วนะฮะ ก็เอ่อรอไปก่อนแล้วกันนะฮะ ตอนนี้เพื่อนเพื่อนเขารับปริญญากูก็มาดูเขารับ แล้วก็ถ่ายรูปพวกเขาไปนะฮะ บางทีอาจจะดูแปลกๆที่กูไม่เข้ากัน เอ้ย อันนี้ก็ อันนี้ก็เสื้อกูก็ไม่เหมือนนะ คนสองคนนั้นเขาใส่แต่ชุดนักศึกษานะ <laughs> กูก็มีเสื้อสีดำก็พอก็เข้ากับเอ่อชุด ชุดกรุยของเขาแล้วนะ <laughs> เออ นั่นแหละ อืม อันนี้ก็ถ่ายกับแทนตรงเอ่ออะไรอะซุ้มดอกไม้นะฮะ แล้วก็ถ่ายกับแทนตรงซุ้มดอกไม้นะฮะ มีสองรูปนะฮะ เอ่อ เอออันนี้ถ่ายกับพวกเพื่อนนี่มี อันนี้รูปนี้มีไอ้นายอยู่ด้วย เออก็ เอ่อ นั่นแหละ อีกเพื่อนอีกคนหนึ่งไม่เคยได้ถ่ายแล้ว แต่อันนี้ก็ไม่ได้สนิทอะไรมากนะ อยู่กับ มันเป็นเพื่อน เพื่อนกับแทนเนี่ย เออ มันก็เลยมาถ่ายด้วย แต่ไอ้นายอ่ะ เออ เรา เราเคยถ่ายไอ้นายใช่ไหม น่าจะเคยถ่ายแหละ อืม นี่ก็แทนถ่ายอยู่ไอ้นายนะฮะ ไอ้นายมันไม่ได้รับปริญญา หมายถึงว่าไม่ได้เข้าพิธีรับนะ มันแบบ มันใส่ชุดมาเฉย แล้วก็ เออ เดี๋ยววันอื่นอ่ะ เดี๋ยวกูต้องไป เดี๋ยว เดี๋ยวมันจะ จะต้องไป มันไปเอาไอ้ใบปริญญาไปเองนะฮะ อันนี้ว่าถึงวันซ้อมใหญ่แล้วฮะไอ้แทนเอาชุดกุยมันมาใส่ให้ผมนะเพราะว่ามันอยากถ่ายกูนะฮะ กูเป็นผมทรงอะไรก็ไม่รู้แบบดูรูปรูปที่ถ่ายวันนี้กูว่าผมกูดูแปลกๆแต่เออเอาเถอะนะ <laughs> มันเป็นแฟชั่นเป็นสไตล์ของกูก็เอาเถอะนะฮะ <laughs> โอ้ยแม่งถ่ายถ่ายกูมาแต่ละรูปแม่งแปลกๆฉันเลยไอ้ตอนนี้กูไอ้แทนมาเอาสูตรสูตรของไอ้แทนมาให้กูใส่อยู่คือกูกูกูไม่เข้ากล้องอะมันเข้าใจปะกูถ่ายวิดีโอได้แต่ว่าอ่า <laughs> แต่ว่ารูปรูปกูมันแปลกๆนะฮะถ้าเกิดกูถ่ายรูปมันจะออกมาแปลกถ้าเกิดกูถ่ายวิดีโอมันจะพอได้แต่แต่ไอ้แทนนะมันถ่ายรูปได้มันถ่ายรูปเก่งมันดูดิอืมดูสะเท่เลย <laughs> ลองไปเทียบกูดูสิ <laughs> กูไม่รู้จะทำหน้าทำท่าอะไรทำไม่ถูกนะฮะแต่ เออ เนี่ยมันถอดมึงดูมึงสังเกตไหมมันถอดชุดสูทแล้วแล้วมันเอามาให้กูใส่นะเพราะมันร้อนนะฮะ <laughs> ใส่ชุดทับไปทับมามันร้อนนะฮะแล้วอากาศมันไม่ได้เย็นนะเดือนพฤศจิกามันควรจะเย็นมันควรจะหนาวแต่มันไม่หนาวนะแต่นั่นแหละอืม นี่ก็ถ่ายกันไปอันนี้กล้องที่ใช้เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่อันนี้เดี๋ยวมาดูแทนหมุนกันนะฮะตุ๊ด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  <laughs> เออ กล้องที่ถ่ายนี่เอาไอ้เฮียแล้วกูเอาชุดรูปนี้มาโชว์อีกรูปทำไมอ้าวช่างแม่งตัดต่อผิดพลาดเออ เออไอ้รูปกล้องที่ถ่ายนี้เป็นกล้องที่ช่างกล้องที่หลิวเขาจ้างมานะฮะมึงอาจจะดูว่าแบบคุณภาพอ่า ความคมชัดของรูปพวกนี้มันชัดกว่ารูปแรกๆนะฮะแต่นั่นแหละเออ มึงดูดิไอ้แทนน่ะเวลาถ่ายรูปถ่ายรูปแต่ละรูปอ่ะมันจะออกมาแบบ สวยออกมาแบบเท่เลยอะไรแบบเนี้ยหลิวหลิวหลิวก็พอถ่ายได้แต่แต่ไอ้แทนแต่มันเข้ากล้องเป็นนะฮะกูเข้าไม่เป็นนะฮะ <laughs> บางทีอาจจะเป็นเพราะว่ามันใส่ชุดกุยเลยมันอาจจะแบบดู professional มากกว่าอะไรแบบนี้อาจจะเป็นไปแบบนั้นก็ได้นะฮะไม่ทราบเหมือนกัน เนี่ยอืมเนี่ยอยู่ตรงตรงสระน้ำหน้าหน้ามอนะฮะเออ แล้วก็อยู่ตรงสระน้ำหน้ามอนะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวดูรูปไปเทียบแทนกับกูเทียบแทนกับกูนะอืม <laughs> ท่าอะไรกูก็ไม่รู้ <laughs> เออ แล้วนี่ก็ก็หาท่าไม่ถูกนะฮะกูไม่รู้ทำหน้าอะไรด้วยเวลากูถ่ายรูปอะมึงเข้าใจไหม อ่ะ เอออันนี้ก็พอได้อยู่นะฮะเอาดอกไม้มาถ่ายกันไปโอ้ ถ่ายกับซุ้มดอกไม้ก็อยู่อยู่คือดอกไม้ใส่กันทุกทุกคู่นะฮะอืม ไอ้ดอกไม้นี่แทนน่าจะได้มาจากเอ่อพี่รหัสหรือน้องรหัสหรืออะไรนี่แหละหรือว่ามันซื้อมาถือเองผมก็จำผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะฮะจำไม่ได้แล้ว <laughs> เฮ้ย แต่ไอ้แทนมันชอบถ่ายรูปแล้วแบบมันชอบให้มัน perfect เลยแต่บางทีอาจจะเป็นอย่างนั้นได้กูอะไม่ได้สนใจว่ามันจะออกมา perfect ไงหน้ากูเป็นแปลกๆแต่ไอ้แทนมันสนใจนะฮะ <laughs> โอ้สะเท่เลยอ่ะแม่คุณชาย คุณชายมีดอกไม้ถือเออ เออนี่ท่านี่หน้าตึกอักษรศาสตร์มา ดูเลยดูเป็นคน smart มากเลยนะโอ้ my god นะ อืม <laughs> อื้อหือ ดูมันเลยมันกางแขนเลยมึงดูเห็นไหม <laughs> โอ้ย อ่าแล้วนี่ก็เป็นรูปหมู่นะฮะถ่ายกับกูแล้วก็ถ่ายกับหลิวไปเอออยู่หน้าสอนนั่นแหละอืมจริงรูปพวกถ้าเกิดกูอยู่กับคนอื่นนะกูน่าจะพอได้นะเพราะมันบอกให้กูทำท่าอะไรแต่ <laughs> มันก็ยังแปลกๆอยู่ดีอะแต่เอาเถอะนะ <laughs> กูถ่ายวิดีโอได้แต่กูถ่ายกล้องมันก็แปลกๆนะฮะนี่ท่าอะไรกันก็ไม่รู้นะฮะแต่นั่นแหละ <laughs> เออ <laughs> ก็ทำบ้าบออะไรกันไปนะครับ ส่วนนี้ก็กิจนะฮะกิจกับแทนที่มันมาวันสุดท้ายเออก็กิจถ่ายรูปกับกิจไว้เออนี่ไงแทนถือใบนั่นละเรียบร้อยชูสองนิ้วไปเลยนะฮะทั้งสองคน <laughs> ทำไมทำหน้าเหมือนกำลังจะไล่ไล่มันไปไหนวะเฮีย <laughs> แล้วก็นี่ก็เป็นกิฟต์นะฮะแม่งถ่ายกันเออเออเออหมุนใจหมุนติ้วกันเลยนะฮะแต่นั่นแหละ แต่นั่นแหละหมดแล้วรูปก็ต้องไงไว้เจอกันพรุ่งนี้ฮะสวัสดีครับโอ้ย